สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ธวัชชัยฟาร์มนะครับผม พิกัดอยู่ที่ อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง พี่น้องครับธวัชชัยฟาร์ม มีแผนที่จะปรับปรุงโครงสร้างฟาร์มนะครับ ก็เลย วันนี้นะฮะบอก แบ่งวัวออกนะครับเป็นชุดๆนะฮะ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยชุดนี้เนี่ย เป็นชุดหกตัวพี่น้องครับเป็นวัวท้อง นะฮะเป็นวัวท้องที่ผสมแล้วเนี่ยห้าตัวพี่น้อง มีตัวนี้ตัวเดียวที่ยังไม่แน่ใจนะฮะยังไม่แน่ใจเพราะว่าเป็นวัวสาวอยู่ตัวนี้เป็นแบงกัสนะครับผมเป็นแบงกัสนะฮะ นะครับผมเบอร์โทรติดต่อตามที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับเป็นวัวโครงสร้างดีนะฮะวัวที่จะเหมาะไปทำแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับ พี่น้องอาจจะ สังเกตดูนะครับแบงกัสกับวัวนมเนี่ยถ้า มีสีหรือว่ามีด่างคล้ายๆกันสังเกตที่ตูดเอาแล้วกันพี่น้องวัวนมเนี่ยตูดจะแหลมๆนะครับส่วนแบงกัสเนี่ยก็จะมีเนื้อมีหนังกว่าเยอะนะครับตัวที่หนึ่งคือตัวนี้พี่น้องนะครับ นะฮะวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย หกตัวนะครับหกตัว เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่น ห้าพัน บาทต่อรองได้พี่น้องตัวที่สองถัดมาเป็น ชาโลเล่แม่นี้พี่น้องนะฮะแม่ซ้ายมือเนี่ยนะครับ นะแม่ซ้ายมือพี่น้องดูโครงสร้างดูเนื้อดูตัวแม่นี้ก็ ผสมแล้วนะครับลูกที่สองครับผมมีลูกตัวที่สองในท้องนะครับตัวที่สองในท้องนะฮะ ท่านเจ้าของวัวบอกว่าน่าจะท้องแล้วละครับผสมตัวนะครับผมกับพ่อพันธุ์คุมฝูงภายในฟาร์มนี่แหละพี่น้องนะฮะ นี่แหละครับ สวยงามพี่น้องครับสวยงามสีสันสดมากๆอ่ะเดี๋ยวไปดู แบงกัสอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวถัดมาพี่น้องครับ ตัวนี้ก็เป็น ลูกผสมแบงกัสนะครับ ก็แม่เนี่ยน่าจะเกิดจากวัวนมนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ผสมแล้วเหมือนกันพี่น้อง ผสมแล้วเรียบร้อยนะฮะก็เอาไปลุ้นท้องได้เลยผสมกับพ่อพันธุ์ผสมตัวนะครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับก็ถ้าท้องก็คือท้องที่สองพี่น้อง นะฮะ เนี่ยแหละครับผมกำลังกินอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ ดูใกล้ๆชัดๆเลยนี่ครับ เนี่ยแหละครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดู ชาโลเล่แล้วก็ บาร์มันกันครับ ถัดมาพี่น้องครับเป็นสามตัวนี้แหละพี่น้องนะฮะ เมื่อกี้ดูไปแล้วสามตัว แล้วก็มาดูตรงนี้อีกสามตัวรวมทั้งหมดเนี่ยหกตัวพี่น้อง นะฮะหกตัวบอกไว้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พี่น้อง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน อ่า หกหมื่น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทขออภัยพี่น้องครับ พี่น้องจะได้วัวไปทั้งหมดหกตัวนะครับผสมแล้วห้าตัวรอตรวจท้องนะฮะอย่างแม่นี้ก็คือ ชาโลเล่ครับผมนี่ นี่ครับ โครงสร้างเนี่ย น่าจะเกือบเกือบร้อย สี่สิบแล้วครับร้อยสามสิบห้าบวกมีแน่ๆนะครับแล้วก็มี ลูกผสมบาร์มันตัวนี้อีกหนึ่งตัวนี้ก็ผสมแล้วนะครับทั้งสามตัวนี้เนี่ย เคยมีลูกมาแล้ว หนึ่งตัวนะครับท้องในท้องเนี่ยคือท้องที่สองทั้งสามตัวเลยนะฮะตัวที่เดินออกไปเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็มี วัวเทานะครับลูกกระทบอยู่หนึ่งตัวนะครับตัวนี้น่าจะหนึ่งร้อยสี่สิบได้เลยพี่น้องส่วนสูงนะครับอ่าผมกะด้วยสายตานะครับเนี่ยฮะกำลังกินอาหารอยู่เนี่ยนะครับวัวเทาแม่นี้นะครับ อ่า ทุกตัวพี่น้องครับยกเว้น แบรงกัสดำตัวที่มีเขาที่ผมถ่ายให้พี่น้องดูตัวแรก ตัวนั้นเป็นวัวสาว นอกนั้นเนี่ยห้าตัว ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ทั้งห้าตัวเนี่ยพี่น้องครับ ผสมแล้วนะครับผสมกับพ่อพันธุ์คุมฝูงประจำฟาร์มก็คือตัวนั้นพี่น้อง นั่นนะฮะ เป็นชาโลเล่พ่อพันธุ์ ที่ สวยแล้วก็ส่งลูกได้ดีมากๆพี่น้องนั่นนะครับพ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม เนี่ยนะครับพี่น้องครับทั้งหมดหกตัวนะครับที่นี่ธวัชชัยฟาร์มวันนี้ แบ่งให้ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง นะครับโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ดูตัวจริงได้เลยนะครับที่คอกที่ฟาร์มวันนี้นะฮะดูตัวจริงได้เลยมาดูตัวจริงได้เลย สีสันสดสวยมากๆพี่น้องนะครับสีสันสดสวยจริงๆ เนี่ยครับ เอาละครับพี่น้องครับถูกอกถูกใจชุดนี้ก็ ต้องรีบแล้วล่ะครับเพราะว่าเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ชั้นดีนะครับวันนี้ธวัชชัยใจดีมากๆพี่น้องครับเปิดแบ่งเป็นชุดๆให้นะครับเพราะว่า รู้ว่าถ้าเกิดว่า ชุดใหญ่ๆเนี่ยพี่น้องกำลังซื้ออาจจะไม่พอวันนี้ ชุดนี้แค่หกตัวพี่น้องครับผสมแล้วห้าตัววัวสาวหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวนะฮะวันนี้ พาพี่น้องมาซื้อยกชุดนะครับผมเป็นชุดๆยังไม่ได้ยกคอกยกฟาร์มนะครับเพราะว่าที่นี่ มีวัวประมาณหนึ่งร้อย สามสิบตัวเลยพี่น้องอ่าวันนี้แบ่งให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ หกตัวนี้ชุดนี้ สนใจโทรเข้ามาลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ